จอกประลัยบทที่36วิมานเทพเจ้าบูปฏิกิริยาทั้งมวลโรดเร็วดุจประกายไฟแลบพุ่งเทพบุตรมหันนบคิดไม่ถึงว่ามันจะดุดันอำมหิตปานนี้ในยามตื่นตระหนกไม่คุ้นคิดถึงการช่วงชิงลายแทงลอยตัวไปทางขวามือแววเสียงดังฉับเส้นเชือกทั้งสองสายขาดพึงจากกันลวงเข้าหาผนังผาทั้งสองฝ้าข้าง ร่างของเทพบุตรมหันนบผิวเฉียงเฉียงลงสู่เหวเบื้องล่างราชบุตรดาบทองกลับจมหายไปในปุยเมฆผิวระบนเส้นเชือกชั้นล่างซึ่งบริวารมันจัดเตรียมอยู่ก่อนร่างที่ลงรับลงของเทพบุตรมหันนบเคลื่อนว่ามหาผนังผาทุกขณะลึกลงไปประมาณ50 วาพันเห็นใต้เท้ามีก้อนหินก้อนหนึ่งเทพบุตรมหันนบยินดียิ่งรีบกระโนปานผิวลงบนก้อนหินอย่างแช่มช้า ก้มลงมองดูลายแทงเทพเจ้าบูในมือระบายลมหายใจยาวออกเทพบุตรมหันนบสุดนั่งลงบนก้อนหินประกบลายแทงเทพเจ้าบูทั้ง5ส่วนเข้าด้วยกันรวมเป็นแผ่นเดียวสร้างความยินดีจนหัวรอดดังสนั่นกล่าวว่า นับแต่นี้เราสามารถครอบครองความยิ่งใหญ่ในริมตรงวนแล้วฮ่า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 ในเสียงหัวเราะอันคุ้มข้างกวาดลายแทงทั้ง5ส่วนไว้ในอกเสื้อแงหน้ามองขึ้นไปมีคาดพริบตานั้นถึงกับตะลึงลานไปขยี้ตาตัวเองพึมพำว่า มีเรื่องเช่นนี้ ลายแทงผืนนี้ใหญ่มีชัยได้มาด้วยเปล่าประโยชน์ที่แท้บนผนังผาเหนือศีรษะมีหินดำสนิทอยู่ก้อนหนึ่งสลักอักษรเฮี้ยงโบฉังเตียงคุมทรัพย์เทพเจ้าโบมาดแม้นถูกลมฝนกัดก่อนไปไม่น้อยแต่รอยอักษรยังเด่นชัดถนัดตายิ่ง ก้าวถึงโบยอิริงพอร่วงริ้วลงสู่เหวลึกก็กลืนหายไปในม่านหมอกรู้สึกรอบบริเวณสลัวเรือนลางอยากจำแนกทิศทางต้องรอบถอดถอนใจคุ้นคิดขึ้น หบเหวลึกล้ำไม่เห็นก้นไม่ทราบเมื่อใดจึงบรรลุถึงเบื้องล่างคิดไม่ถึงว่าสถานที่นี้กลับไปที่ฝากฝังสังขารของเรา พอมันเกิดความท้อแท้ทอดอะไรร่างยีนงเร็วรวดเร็วกว่าเดิมลมเย็นเยียบพุ่งมาปะทะหน้าจุลิสะมึนงงตารายพ่างพาย มีซาพาไปเนิ่นนานเท่าใดผันรู้สึกกระจ่างวูบที่เบื้องหน้าสายตาพอก็มิสะลงเห็นลึกไปประมาณ100 วาเป็นกระแสน้ำอันขุ่นข้นเชี่ยวกรากสายหนึ่งโบยอิเลี้ยงฉุกใจคิดความคิดมีชีวิตรอดพันประดังขึ้นคุ้นคิดในใจ หวังว่าลำธารมีความลึกล้ำถึง100 วาสามารถสลายสภาวะร่วงริ้วลงของเราขณะคุ้นคิดตีลังกากลางอากาศเที่ยวหนึ่งเปลี่ยนไปศีรษะอยู่ร่างเท้าอยู่บนโถมลงยังใจกลางลำน้ำได้ยินเสียงโตมใหญ่ตลอดทางล่างจมลงไปในสายน้ำรู้สึกมีความเยือกคุกคามเสียดผิวกายกระแสน้ำหมุนวนอย่างรุนแรงมิมีช่องให้อย่างสภาวะลอยตัวขึ้นโบยอิริงดำดิ่งลงไป50 กว่าวา ล่างลงกระแทกลงจึงถูกกระแสน้ำลดทอนสลายสายตายามกวาดมองเห็นรอบบริเวณมืดมิดสนิทยากจำแนกทิศทางโบยอิริงทดลองพงศีรษะขึ้นสองเท้าถีบท้องน้ำโดยแรงคิดโผล่พ้นขึ้นบนผิวน้ำ มีคาดกับไม่สามารถทะเรื่องขึ้นไปต้องคุณคิดอย่างตื่นตระหนก ลำน้ำสายนี้สามารถถ่วงร่างเราไว้ ไม่อาจลอยขึ้นแสดงว่ามีพลังดึงดูดรุนแรงกระทั่งขนนกยังไม่อาจลอยอยู่เหนือผิวน้ำจริงๆตามคำบอกที่บุตรมหันนบลำน้ำสายนี้ทอกระสู่พื้นใต้ภูเขาหากเส้นทางน้ำยาวไกลเราใหญ่มีชัยปาจากลมหายใจขาดใจตายทั้งเป็น ยามนั้นดิ้นรนทั้งมือเท้าทดลองดีดกายขึ้นไปหลายขาหาคาดไม่ว่าการกลับเป็นเช่นตอนแรกร่างจะจมอยู่ใต้ผิวน้ำจิตใจจึงตื่นเต้นตึงเครียดขึ้นมาลำน้ำสายนี้เชี่ยวกรากรุนแรงร่างของโบยอิริงถูกกระแทกกระทันไปตามกระแสน้ำ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ โบยอิริงทดลองใช้วิธีการนานาแต่ปราจากผลแม้แต่น้อยต้องกุ้นคิดขึ้น เป็นตายแล้วแต่ได้คิด รุ่มรวยข้นแขนแล้วแต่วาสนาหากเราต้องจบชีวิตในลำน้ำจริงๆดิ้นรนไปก็หามีประโยชน์ไม่พอได้คิดจิตใจอันประวันลนลานค่อยสงบลงท่ามกลางความมืดอนธการกาลเวลาคล้ายผ่านไปอย่างเชื่องช้าเป็นพิเศษโบยอิริงถูกพัดพาไปตามกระแสน้ำรู้สึกทรวงอกเริ่มอัดอั้นสายน้ำรอบกายยิ่งมาก็ยิ่งเยือกเย็นลงกาลเวลาผ่านไปพร้อมกับสายน้ำที่ดังไหลลมหายใจโบยอิริงเริ่มอึดอัดติดขัดยาข่มกั้นเสืบไปกบคิดขึ้น เราสามารถกั้นลมหายใจอยู่ใต้น้ำไปเวลา7ชั่วยามหรือเราได้ถูกพัดพามาตามกระแสน้ำถึง7ชั่วยามภายในเวลาชั่วหม้อข้าวเดือด หากยังไม่อาจโผล่พ้นขึ้นจากผิวน้ำเกรงว่าลมหายใจต้องขาดห่วงเสียชีวิตไป หวนนึกถึงความตายห่วงสมองพันปรากฏมโนภาพของมารดาซึ่งวาดไวขึ้นพร้อมกันนั้นเงาร่างของบิดาและเจ๊กเจกซึ่งเลอะเลือนจนแทบจดจำไม่ออกกับซือแปซึ่งชุบเลี้ยงตนล้วนประเดประดังเข้ามาหากแม้นต้องตายลักษณะนี้นับว่ามิอาจนอนตายตาดับจริงๆโบยอิริงบังเกิดความตื่นเต้นตึงเครียดจนตัวเก่งเป็นเหตุให้ลมหายใจยิ่งอึดอัดแม้แต่ศีรษะก็มึนงงขึ้นมา ขณะนั้นสองเท้าพันกระทบถูกหินแข็งแกร่งก้อนหนึ่งสัญชาตญาณของการที่โดนเอาชีวิตรอดพันฮือโหมขึ้นแทบไม่ขบคิดไข้ควรสองเท้าถีบก้อนหินพาร่างสาดพุ่งขึ้นบนผิวน้ำอย่างสุดเรี่ยวแรง แววเสียงดังสู้ซ่าร่างโผล่ขึ้นจากผิวน้ำลงฟาดกับพื้นดังโคมโบยริงตอนนี้สิ้นเรี่ยวแรงดังนั้นพิมตาลงอย่างอิดโรยละโหยครู่ใหญ่ให้หลังโบยริงจึงลืมตาขึ้นอย่างแช่มช้าเห็นรอบบริเวณล้วนเป็นผนังสีดา ฝังไข่มุกดานดาดอยู่ทุกแห่งหนเป็นประกาศระยิบระยับดุจดาราบนท้องฟ้าแต่ไม่เห็นแสงตะวันโบยอิริงดองโพ่งว่า หรือที่นี้คือพื้นใต้ภูเขาซึ่งเทพบุตรมหานพเอ่ยอ้างถึงพึ่งขาดคำพันแววเสียงเย็นชาเสียงหนึ่งดังว่า มิผิดนี่คือถ้ำใต้พื้นภูเขาโบยอิริงสถานทางล่างกระโดดปราดขึ้นกวาดตาไปยังทิศทางต้นเสียงถึงกระสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บคุ้นคิดขึ้น ในใต้ร่าฉะนั้นมีคนสูงใหญ่ปานนี้ และเห็นสถานที่นี้มีอาณาเขตไหลไล่โคศิดาระเกะระกะ ถ้ำศิลาซับซ้อนสุดขนานับเกิงกลางเป็นลำน้ำขุ่นข้นสายหนึ่งผิวน้ำสูงเทียมผืนดินแสดงว่าตนขึ้นมาจากที่นี้เองบนผิวน้ำปรากฏพลังวังวนก่อตัวขึ้นหลายแห่งยามนี้บนก้อนหินริมลำน้ำนั่งตะงานด้วยชายชราผมขาวโพงยาวสยายปะบ่าเขาขาวยาวจรดอกสวมใส่อภรณ์ชุดดำร่างสูงใหญ่ดุจเจดีย์มหึมาหลังหนึ่งมาดแม้อยู่ในท่านั่งยังสูงกว่าโบยอิริงซึ่งยืนอยู่ช่วงหนึ่งโบยอิริงจ้องมองขนคิ้วขาวโพงดวงตาปนโตดุจกระดิ่งของฝ่ายตรงข้ามยามกระตันหันถึงกับตะลึงลานไปชายชราประหลาดกวาดตามมายังโบยอิริงก้าวอย่างเยือกเย็น เล่าหูคงสูงใหญ่อยู่หน้าพันพึงกระมังโบยอิริงดองโพ่งว่าน้อยครั้งจะพบผ่านวาจานี้ขายจี้ถึงใจดำชายชราประหลาดตาโปนโตสัตว์ประกายวูบพันผุดลุกขึ้นเสยะยิ้มกล่าวว่า เด็กน้อยเจ้างามสง่ายิ่งนับเป็นสิ่งที่ฟ้าดินเสกสรรปั้นขึ้นน่าเสียดายที่เจ้าพัดกระสู่เฮี้ยงบูปีหูวิมานเทพเจ้าบูและพบผ่านเล่าหู โบยอิริงจ้องมองเรือนล่างที่สูงตะงานถึงวาเศษทวนคำว่า วิมานเทพเจ้าบูที่นี้คือวิมานเทพเจ้าบูชายชราประหลาดศึกปาดมาห้าเชียกล่าวว่า เด็กน้อยคงรุดมาสืบเสาะหาขุมทรัพย์วิชาฝีมือกำมังข้าพเจ้าหาต้องการขุมทรัพย์ใดไม่คาดว่าท่านคงรุดมาเพื่อเสาะหาขุมทรัพย์ใช่หรือไม่ ชายชราประหลาดเค้นเสียงว่า เราหูถูกพวกเจ้าคุกคามมาที่นี้ดังนั้นเราจึงบอกว่าเจ้าโชคร้ายที่พัดเข้าวิมานเทพเจ้าบูและพบผ่านเล่าหูโบยเอวเน้งขมวดคิ้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าจำไม่ได้ว่าเคยคุกคามท่านมาชายชราประหลาดกล่าวเสียงเย็นชา ย่อมจำไม่ได้ตอนที่เล่าฮูมายังที่นี้เกรงว่าบิดามารดาเจ้ายังไม่ถือกำเนิดขึ้น อย่างนั้นข้าพเจ้าไหนเลยเคยคุกคามท่านมา ดวงตาชายชราประหลาดทอประกายอาฆาตมาหลายวาวับกล่าวว่า ทางนี้เพราะเล่าหูมีรูปลักษณะผิดแผกจากพวกเจ้าต่ำใต้ล้วนเป็นโลกของพวกเจ้า มิมีที่ให้เล่าหูยืนหยัดทรงกาย มิใช่พวกเจ้าคุกคามบังคับจะเป็นผู้ใดได้โบยอุริงเพ่งตามองสีหน้าอันพุ่งพ่านดานเดือดของฝ่ายตรงข้ามกล่าวว่า ท่านชิงชังชนชาวโลกจะระบายความแค้นใส่ข้าพเจ้า ดังนั้นเล่าฮูบอกว่าเจ้าโชคร้ายยิ่งโบยริงกล่าวเสียงเย็นชาผู้ที่โชคร้ายเก่งว่าเป็นท่านชายชราประหลาดเสิร์ฟท้ามาสองก้าวตวาดว่า เด็กน้อยหมายความว่าเล่าฮูไม่ใช่คู่มือของเจ้า นั่นกลับไม่แน่นักข้าพเจ้าที่บอกว่าท่านโชคร้ายทั้งนี้เพราะท่านถูกชนชาวโลกรังเกียจเดียดฉันดังนั้นท่านจึงเข้ามายังจุดอับแห่งนี้โดยจิตใจอันอาฆาตพยาบาทชายชราประหลาดเข็นเสียงว่าและเล่าหูต้องล้างแค้นโบยริงแค่นหัวเราะกล่าวว่า จากจิตใจที่เป็นอคติของท่านข้าพเจ้าคาดคะเนได้ว่าท่านคิดไข้ล้างแค้นอยู่ทุกลมหายใจแต่ท่านกลับไม่สามารถไปจากที่นี้ข้าพเจ้าจึงบอกว่าท่านโชคร้ายยิ่ง ชายชราประหลาดพอฟังประกายตาอนาคาตแขนยิ่งโชติช่วงขึ้นพันตวัดฝ่ามือฟาดไปยังด้านหลังเสียงระเบิดดังเกิกก้องหินใหญ่สูงประมาณ4 เชียที่ด้านหลังมันห่างไป20 วาก้อนหนึ่งโถกพลังฝ่ามือกดกระแทกแหลกละเอียดเป็นผุยผงโบยอิหลิงแตกตื่นตกใจยิ่งคุ้นคิดขึ้น ระดับฝีมือเยี่ยงนี้น้อยครั้งจะพบผ่านจริงๆเราเข้าใจว่าตนเองมีพื้นฐานกำลังภายในลึกล้ำมีคาดกลับไปรองบุคคลนี้มากนักชายชราประหลาดไม่เหลียวหน้าไปชำเลืองดูก้อนหินเบื้องหลังแม้สักแวบเดียวกล่าวเสียงเย็นชา เด็กน้อยพลังฝีมือเล่าฮูเป็นอย่างไรโบยอิริงกล่าวเสียงราบเรียบ เหนือล้ำกว่าข้าพเจ้ามากนัก นั่นย่อมแน่นอนทางนี้เพราะเล่าหูมีพลังฝีมือเสือล้ำกว่าเจ้าดังนั้นพันเปลี่ยนความตั้งใจคิดให้เจ้าศึกษาค้นคว้าหลักวิชาอันลึกล้ำในที่นี้โบยอิริงกล่าวเสียงเย็นชา หากแม้นเป็นเช่นนั้นสักวันหนึ่งข้าพเจ้าต้องเหนือล้ำกว่าท่านชายชราประหลาดกล่าวอย่างเยือกเย็นเล่าหูกับหวังให้วันเช่นนั้นกลายมาถึงแต่เนิ่นๆเด็กน้อยเจ้าทราบหรือไม่ว่าเพราะเหตุใดโบยอิริงแค่นหัวเราะกล่าวว่า ข้าพเจ้าทราบว่าท่านย่อมไม่มีกุศลเจตนาอันพยักร้ายสุนัขจิ้งจอกปราจากจิตใจดีงามเด็ดขาดชายชราประหลาดหัวเราะดังสนั่นหวั่นไหวกล่าวว่า นับเป็นเวลา60 ปีที่ไม่มีคนด่าว่าเล่าหูเด็กน้อยด่าให้เต็มที่เถอะเล่าหูจะใส่คำด่าของเจ้าหวนลำลึกถึงช่วงเวลาเมื่อ60 ปีก่อน ยามกล่าววาจามุมปากปรากฏรอยยิ้มอันโหดเหี้ยมอำมหิตขึ้นแต่สำนึกของรอยยิ้มขายเคลือบแฝงด้วยความโดดเดี่ยวเดียวดายลั่นทดหดหู่อยู่ โมยอิวเล้งฉุกใจได้คิดกล่าวอย่างแช่มช้า ข้าพเจ้าสามารถฝึกปือตั้งแต่เมื่อใด รอจนวาจาเรากล่าวหมดสิ้นจะเริ่มในบัดดลเด็กน้อยยายไม่ด่าสืบไป โบยอิริงกล่าวอย่างเฉยชา ท่านไม่ใช่บุคคลอันอาภัพอับภาคที่สุดแม้ท่านเคยถูกชนชาวโลกรังเกียจเดียดฉันอย่างน้อยบิดามารดาท่านก็เคยให้ความรักความเอ็นดู และอุปการะเลี้ยงดูท่านชายชราประหลาดตาทอประกายอบอุ่นขึ้นวูบแต่แล้วก็สลายวับกล่าวว่าเล่าหูไม่ขอรับฟังคำอบรมสั่งสอนโดยเฉพาะจากปากคำรุษสำอางเยี่ยงเจ้า บัดนี้เล่าหูจะถ่ายทอดแผนการต่อเจ้าจากนั้นให้ฝึกปือหลักวิชาเทพเจ้าบูแค่นหัวเราะอย่างเยือกเย็นแล้วเอ่ยสืบต่อ เล่าหูนับแต่ย่างเข้าสถานที่นี้ก็เริ่มฝึกปือหลักวิชาเทพเจ้าบูแต่60 ปีที่ผ่านไปเพียงร่ำเรียนแนววิชาภาคแรกได้สำหรับภาคหลังทางนี้เพราะพลังภายในไม่เพียงพอมิสามารถฝึกปือแต่เด็กน้อยเจ้าวางใจได้เล่าหูจะมอบตำราทั้งภาคแรกและหลังให้เจ้ายินดีสักคาบอยริงกล่าวเสียงเย็นชานี่ไม่ใช่แผนการขั้นสำคัญของท่านกระมัง ย่อมไม่ใช่รอจนเจ้าเริ่มฝึกปือฝีมือทุกๆ7 วันเล่าหูต้องทดสอบเจ้าคราหนึ่ง ยามเมื่อมีพลังฝีมือทัดเทียมเราเล่าหูจะลงมือผ่าตัดเจ้าบอยริงใจหายวูบกล่าวว่า ผ่าตัดอันใด ชายชราประหลาดเสียยิ้มกล่าวว่า บุคคลที่สารูปพิกลพิสดารล้วนถูกชนชาวโลกรังเกียจเดียดฉันดังนั้นเล่าหูคิดผ่าตัดตบแต่งแปรเปลี่ยนสารูปของเจ้าให้เป็นเฉกเช่นเราโบยริงโทสะพุ่งขึ้นแผดด่าว่า มีแต่ตัวประหลาดเยี่ยงท่านจึงสามารถคุ้นคิดแผนการอันชั่วร้ายเช่นนี้ขึ้นชายชราประหลาดตาสาดประกายอำมหิตวูบแต่แล้วก้ำกลืนไว้ตะเบงเสียงหัวเราะกล่าวว่า เล่าหูความจริงก็เป็นตัวประหลาดรอจนภายหน้าเจ้าย่อมเป็นเฉกเช่นเราฮ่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 าบอยริงสอดคำขึ้น อาจบางทีข้าพเจ้าไม่ยอมฝึกปือหลักวิชาในตำราตลอดกาล ชายชราประหลาดสองตาวาวับดุจสายฟ้าคำรามว่า เล่าหูสามารถกำหนดระดับความรุดหน้าของเจ้าทุกๆ7 วันต้องรุดหน้าขั้นหนึ่งหากฝืนจากขอบเขตขั้นที่เรากำหนดไว้เล่าหูย่อมมีหนทางจัดการเจ้าหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่ออย่าลำพอง ตามข้อสันนิษฐาน10 ปีให้หลังเจ้าจะมีพลังฝีมือทัดเทียมกับเล่าหูเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าเพิ่งมีอายุ 27-28 ปีเล่าหูก็สามารถดำเนินการผ่าตัดได้โบยริงคุณแขนแทบคุมข้างกระชากเสียงว่าใน10 ปีนี้นอกจากท่านจะอุดหูตนเองมิเช่นนั้นรับรองสุดทนรับฟังได้ ฮ่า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 นั่นกลับไม่ต้องเจ้ายิ่งแผดดาความหลังของเราหูยิ่งแจ่มชัด เรายังกิ่งเก่งว่าเจ้าไม่ยอมแผดดาเสียอีกโบยอิริงกล่าวเสียงเย็นชา ท่านไม่เก่งว่าข้าพเจ้าจะหลบหนีชายชราประหลาดพันยื่นสองมือออกตะปบลงใส่สองไหล่โบยอิริงโบยอิริงใจหายวาบถลันหลบเลี่ยงอย่างสุดความสามารถแต่ยังไม่อาจหลบพ้นจากรัศมีจู่โจมของฝ่ายตรงข้าม กรงเล็บชายชราประหลาดตะปบลงบนสองไหล่กระชากขึ้นจากผืนดุจปุยนุ่นไร้น้ำหนักชายชราประหลาดแผ่เสียงร้องกล่าวว่า เจ้าแน่ใจว่าหลบหนีได้หรือพางหมุนกายสาวเท้าไปผ่านโคศิลาหลายต้นมาถึงหน้าประตูศิลาบานหนึ่ง ยื่นมือซ้ายผลักประตูสะบัดมือเหวี่ยงไว้อิริงเข้าไปกล่าวว่า บัดนี้เริ่มฝึกปือได้ภายใน7 วันนี้ต้องฝึกปือเคล็ดวิชาหน้าแรกสำเร็จ ในด้านอาหารการกินเล่าฮูจะจัดหาให้ จบคำปิดประตูลงกล่าวเสียงเย็นชา เราจะเฝ้ารักษาอยู่หน้าประตู โบยอิริงคุณแขนจนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันดังกรอดกรอดน่าเสียดายที่พลังฝีมือเป็นรองกระทั่งท่งท่าตะกุยก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงย่อมไม่มีหนทางต่อสู้ดิ้นรน สายตายามกวาดมองเห็นเป็นห้องศิลากว้างยาวประมาณ4 วาเพดานห้องฝังไข่มุกโตเท่าไข่นกพิราบมากไม้หลายเม็ดเปล่งประกายนวลใหญ่จนห้องศิลาซองสวัยดุจกลางวันภายในห้องจะตั้งโต๊ะเตียงเก้าอี้หินเป็นประกายราบลื่นแต่ไม่มีผ้าห่มหมอนหนุนบนโต๊ะศิลาจัดวางตำราปกแพรสีเหลืองรวม2 เล่มโบยริงคมใจลงคุ้นคิดขึ้น หากเราต้องถูกกักอยู่ในที่นี้เป็นเวลา60 ปีทุกสิ่งนับว่าจบสิ้นกัน ขณะคุ้นคิดพลิกอ่านตำราภาคแรกเห็นในหน้าแรกขีดเขียนอักษรแถวหนึ่งต้องลองโพ่งว่า เทียนเกียกงลมปานนภาลัยที่นอกห้องแววเสียงชายชราประหลาดดังมาว่า นี่เป็นเคล็ดวิชาประจำตัวบรรพชิตฟากฟ้า เด็กน้อยคงตื่นเต้นตระหนกกระมังโบยอิริงรีบวางตำราภาคแรกลงพลิกอ่านภาคที่สอง พอเห็นข้อความในตำราสร้างความตื่นเต้นยินดียิ่งคุ้นคิดขึ้น ภาคหลังก็เป็นแนววิชาลมปราณนภาลัยขั้นสูงสุด ดูท่าบรรพชิตฟากฟ้าฝึกวิชาฝีมือจากตำราเหล่านี้เสริมสร้างคติภูมิกระเดื่องเรื่องรือ ในยามคุ้นคิดจงใจพึมพำว่า บรรพชิตฟากฟ้าคงมรณภาพในที่นี้เองชายชราประหลาดที่นอกห้องส่งเสียงว่า บรรพชิตฟากฟ้ามีพื้นฐานกำลังภายในสูงสุดยอมสามารถออกไปขอเพียงน้อยเจ้าฝึกปือถึงขั้นมันก็ปรากฏขึ้นในบุริมได้อีกเพียงแต่สารูปพิกลพิสดารไปบ้างเท่านั้นโบยอิริงใครไม่ได้ยินวาจาฝ่ายตรงข้ามคุ้นคิดในใจ บรรพชิตฟากฟ้าถ่ายเทพลังการฝึกปือทั้งมวลแก่เราจากนั้นจึงสำเร็จมรรคผลแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเรากลับปรากฏอาการมีลมปราณแต่ไม่อาจใช้ออกหรือสืบเนื่องจากพื้นฐานเคล็ดลมปราณผิดแผกกัน หากแม้นฝึกปือเคล็ดลมปราณนภาลัยในตำราจึงจะเปล่งอานุภาพถึงขีดสุด ขบคิดถึงตอนนี้สร้างความพุ่งพ่านดันใจยิ่งตนสามารถเข้าสู่วิมานเทพเจ้าบู พบเห็นเคล็ดลมปราณนภาลัยนับเป็นปรากฏการณ์ไม่คาดหมายพ้องต้องกับคำวาสนาในคาเคาะอย่างแท้จริงดังนั้นโบยอิริงสลัดความนึกคิดทั้งมวลพ้นจากห้วงสมองเริ่มศึกษาค้นคว้าเคล็ดโคจรลมปราณในตำราภาคแรกผ่านพ้นไป1 วันชายชราประหลาดเปิดประตูส่งอาหารเข้ามา3 ครั้งแต่โบยอิริงไม่แตะต้องแม้แต่น้อยศึกษาร่ำเรียนเคล็ดวิชาอย่างข้ามเข่งยามเมื่อเห็นสภาพอันจดจ่อจริงจังของโบยอิริงสีหน้าชายชราประหลาดพันปรากฏรอยยิ้มอันเยือกเย็นอำมหิตขึ้น เวลาคอยผ่านไม่หยุดยั้ง6 วันได้ลงรับผ่านพ้นชายชราประหลาดส่งอาหารเข้ามาทุกวี่วันทุกครั้งที่เหยียบย่างเข้ามารู้สึกสีหน้าโบยอิริงผิดแผกจากตอนแรก ในแววตาแดงเรือขายแฝงประกายอันพิสดารล้ำแต่ปากยังพึมพำว่าเป็นไปไม่ได้มันไหนเลยสามารถบรรลุถึงขั้นสุดสูงจบคำเสียยิ้มแล้วผะจากไป6 วันมานี้โบยอิริงมิได้ศึกษาแนววิชากระบวนท่าในตำราทั้งสองภาคเพียงขบคิดตีความเคล็ดลมปราณภายในดังนั้นเวลาส่วนใหญ่ล้วนนั่งขัดสมาธิโคจรกำลังชายชราพอส่งอาหารมื้อสุดท้ายมาเห็นโบยอิริงยังนั่งกรรมฐานอยู่บนเตียงศิลามันเพ่งพินิจดูอยู่ชั่วขณะจึงสาวเท้าจากมาชายชราประหลาดออกจากห้องศิลาทรุดนั่งลง บนหินใหญ่ก้อนหนึ่งเพิ่มพำตลอดเวลาเป็นไปได้หรือเป็นไปได้อย่างไร ในยามนั้นประตูศิลาถูกเปิดออกอย่างแช่มช้าหน้าประตูยืนหยัดด้วยบุยอิริงสองตาเยียบดุจสายฟ้า